สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
พูดตามตรง เธออิจฉาเมื่อได้พบกับหลานเซียนหยูและไปชิวชิวเป็นครั้งแรก เธอเต็มใจที่จะดุร้ายขนาดนั้นงั้นเหรอ ถ้าเธอเลือกที่จะเติบโตได้ ใครอยากจะเป็นคนที่ดุร้าย ถ้ามีชีวิตที่สวยงามได้ แต่พรสวรรค์ของเธอกับมังกรสายพันธุ์ที่เธอเป็นอยู่นั้น มันไม่สวยงามนัก เมื่อเธอแปลงร่างเป็นมนุษย์ เธอก็กลายเป็นคนที่มีผิวหนา เธอจะทำอะไรได้บ้าง เธอยังจำได้ว่าครั้งแรกที่เธอคลั่ง เธอถูกมังกรตัวผู้หัวเราะเยาะเพราะว่าเธอเป็นเด็กผู้หญิง เธอทุบตีเขาคนนั้นอย่างบ้าคลั่ง และทำให้ขาของเขาหัก ดังนั้น เมื่อเธอได้พบกับหลานเซียนหยูและไปชิวชิวเป็นครั้งแรก ความอิจฉาริษยาภายในของเธอก็ปรากฏขึ้นตามธรรมชาติ อิจฉาในความงามของพวกเขา อิจฉาในรูปร่างของพวกเขา แต่ทว่าเมื่อเกมดำเนินไปความอิจฉาของเธอก็เริ่มลดลง ในทางตรงกันข้าม เธอชื่นชมหลานเซียนหยูมากขึ้นอีกเล็กน้อย สไตล์การต่อสู้ที่ทรงพลังอย่างยิ่งของหลานเซียนหยูคือสิ่งที่เธอชอบมากที่สุด เธอต่อสู้ด้วยวิธีนั้นเอง เธอกระตือรือร้นที่จะเริ่มการต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับหลานเซียนหยู หลังจากนั้นไปชิวเชียวก็ถูกเธอเพิกเฉย และความสนใจของเธอก็อยู่ที่หลานเซียนหยูเกือบทั้งหมด ฉากนั้นทำให้หวังหยูซานตื่นเต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อทั้งสองฝ่ายปะทะกันในท้ายที่สุด และทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บเมื่อหลานเซียนหยูยืนขึ้นจากพื้น เธอก็อดไม่ได้ที่จะส่งเสียงเชียร์ นี่คือกำลังใจจากมุมมองของผู้หญิงที่มีอยู่ ในบรรดาเผ่ามังกร แม้ว่าผู้หญิงจะได้รับความนิยม แต่พวกเขาก็อ่อนแออยู่เสมอ ในบรรดามังกรตัวเมีย มีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเป็นพิเศษเพียงไม่กี่ตัว ความสามารถในการเป็นตัวแทนของกลุ่มมังกรหญิง ในการเอาชนะกลุ่มมังกรชายผู้ทรงพลังหลานเซียนโหยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มมังกรหญิง ในหัวใจของเธออย่างไม่ต้องสงสัย ในขณะนี้ขณะที่เธอเข้าสู่สนามรบด้วยความตั้งใจที่จะต่อสู้ เธอต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าหญิงสาวที่น่าทึ่งที่อยู่ตรงหน้าเธอ ซึ่งถูกเรียกว่าเทพีแห่งโชคชะตา ดูเหมือนว่าจะเป็นมังกรระดับสูง ดูเหมือนและบางที เธออาจจะไม่ง่ายเช่นกัน เกมเริ่มต้นขึ้นได้ กรรมการประกาศทำให้ไปชิวเชียวและหวังหยูซานกลับมาจากความคิดของพวกเขา หวังหยูซานมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วคำราม และเธอก็พุ่งออกไปเหมือนลูกศร เธอไม่ได้บิน เธอแค่ก้าวไปข้างหน้า ในบรรดามังกรระดับสูงอาจกล่าวได้ว่า เป็นหนึ่งในตัวที่ชอบต่อสู้ในรูปแบบมนุษย์มากที่สุด เธอชอบความรู้สึกของการฉีกร่างของคู่ต่อสู้ ด้วยค้อนของเธอ มันน่าสนุกยิ่งกว่ากรงเล็บและรอยกัดของมังกรตัวเมียเสียอีก ด้วยเหตุผลนี้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเธอจึงตัดสินใจ เป็นอัศวินมังกรแทนที่จะเป็นมังกร ทุกก้าวที่เธอเดินความเร็วของเธอจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยทำให้เกิดเสียงคำรามดังบนพื้น ความเร็วในการพุ่งไปข้างหน้าของเธอยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยท่าทีที่แทบจะบ้าคลั่ง เธอรีบไปหาไปชิวชิวทีละก้าวโดยเปิดขวานของเธอออกด้วยมือทั้งสองข้าง ร่างกายของเธอ เกล็ดเหล็กสีดำโผล่ออกมาจากพื้นผิวผสานเข้ากับชุดเกราะมังกรเหล็กสีดำ ไปชิวๆไม่ได้ตั้งใจที่จะล่าถอย เมื่อเผชิญกับแรงกระแทกอันดุเดือดของคู่ต่อสู้ของเธอ เธอค่อยๆก้าวไปข้างหน้าทีละขั้น เมื่อเทียบกับความเร็วสูงของคู่ต่อสู้ เธอดูเหมือนกำลังเดินเล่นสบายๆ ภายใต้ชุดเกราะมังกรสีน้ำเงินเข้ม เกล็ดมังกรใสราวกับคริสตัลจะถูกปล่อยออกมา ลมหายใจเย็นๆอบอวลไปในอากาศทันที เกล็ดหิมะสีน้ำเงินเข้ม เริ่มกระเพื่อมออกจากร่างกายของเธอ มันทำให้รูปร่างของเธอสวยงามยิ่งขึ้น อย่างน้อยภายใต้การจ้องมองของผู้ชมทุกคน ทั้งสองฝ่ายที่ต่อสู้กันในขณะนี้ ถือเป็นศูนย์รวมของความยุติธรรม และความชั่วร้าย โดยทั่วไปอย่างแน่นอน นี่คือประโยชน์ของการปรากฏตัว เมื่อหวังหยูซานยังอยู่ห่างจากไปชิวๆ15 เมตร ในที่สุดเธอก็โจมตี ขวานของเธอโบกมือขวาออกไป ด้วยการหมุนด้วยความเร็วสูง มันบินตรงไปที่ไปชิวเชียวด้วยความแข็งแกร่งของเธอ และขวานต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัว หากเธอถูกโจมตีในครั้งนี้ แม้แต่เกราะมังกรก็อาจจะไม่สามารถต้านทานมันได้ ไปชิวเชียวไม่ได้ตั้งใจที่จะคว้าขวานต่อสู้ ฝีเท้าของเธอเปลี่ยนไปและร่างกายของเธอดูเหมือนจะร่ายรำอย่างสง่างามผ่านเกล็ดหิมะ เมื่อเธอไม่สามารถพูดอะไรได้ เธอก็เดินผ่านข้างขวานต่อสู้อย่างเงียบๆ และเข้าไปหาหวังยูซานเหมือนผี เธอแทงหอกมังกรในมือของเธอออกไป แต่แทนที่จะแทงหวังยูซาน เธอกลับแทงมันขึ้นไปในอากาศ หอกมังกรยิงแสงสีม่วงเข้มข้นมา วาดวงกลมบนท้องฟ้า เมื่อเห็นเธอวิ่งเข้ามาหวังยูซานก็ยกมือขึ้นแล้วฟาดขวานออกไป ในเวลาเดียวกันเธอก็หมุนตัวของเธอ เพื่อจับขวานหมุนและคว้าไปซิวๆเหมือนพายุโลหะแต่ทว่าแรงดูดก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆ เมื่อหอกมังกรของไปซิวซิวดึงออกมา แสงสีม่วงเข้มก็ทำหน้าที่ดูดอากาศแปลกๆบนร่างกายของหวังยูซานแม้แต่ขวานต่อสู้ของเธอ ก็ไม่สามารถตัดรังสีสีม่วงเข้มที่เหนียวเหนอะหนะได้ แสงสีม่วงเข้มไม่ได้สร้างความเสียหายโดยตรงต่อเธอ แต่เพียงดึงร่างกายของเธอเท่านั้น ความเร็วในการหมุนของเธอไม่ลดลง แต่ทิศทางของการโจมตีเบี่ยงเบนไปเล็กน้อย ย่างก้าวของไปซิวเซียวดูเหมือนช้า แต่จริงๆแล้ว เธอคอยหลบกระโดดก้าวไปข้างหน้าหรือถอยกลับ โดยล้อมรอบคู่ต่อสู้ของเธออยู่เสมอ แต่ป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้เข้าใกล้ หอกมังกรในมือของเธอดึงแสงสีม่วงเข้มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยดึงหวังยูซานอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันไม่ให้การโจมตีตกใส่เธอ ฉากแปลกประหลาดนี้ดึงดูดความสนใจของผู้ชมจำนวนมากในทันที หลายคนรู้จักความแข็งแกร่งของหวังยูซาน แต่พลังอันบ้าคลั่งของเธอ เป็นสิ่งที่มังกรหลายตัวไม่เต็มใจที่จะเผชิญ แต่สถานการณ์ตรงหน้าเธอดูพิเศษเล็กน้อย หวังยูซาน ผู้ซึ่งแข็งแกร่งมากมาก่อนโดยตลอดนั้น ถูกชักจูงด้วยจมูกจริงๆ ไปชิวๆดูเหมือนจะร่ายรำอยู่ข้างๆเธอ แต่เมื่อใดก็ตามที่ขวานต่อสู้ของเธอกำลังจะเข้าใกล้ ไปชิวๆดูเหมือนจะคาดการไว้ล่วงหน้า และจะร่อนไปในทิศทางอื่นอย่างเบามือทำให้การโจมตีของเธอล้มเหลว หลังจากโจมตีต่อไปสักพักหวังยูซานก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เพราะเธอพบว่าร่างกายของเธอหนักขึ้น และแข็งขึ้น และอุณหภูมิรอบตัวของเธอยังคงลดลง แสงสีม่วงเข้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันเริ่มใหญ่ขึ้น สิ่งที่คู่ต่อสู้เก่งคือการควบคุม หวังยูซานมีประสบการณ์การต่อสู้มากมายและเธอก็เด็ดขาดมากในขณะที่เธอเกิดในกองทัพ หลังจากรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ดีเธอก็โต้ตอบทันที ร่างที่หมุนของเธอหยุดกระทันหัน และขวานต่อสู้คู่หนึ่งก็ถูกยกขึ้นต่อหน้าเธอ เธอคำรามอย่างรุนแรง และพลังงานของมังกรก็พุ่งสูงขึ้น อย่างดุเดือดทั่วร่างกายของเธอและแสงเหล็กสีดำก็บานออกมาจากร่างกายของเธอ ไม่จำเป็นต้องถาม ทุกคนรู้ดีว่านี่เป็นสัญญาณของการขยายการเคลื่อนไหว พลังงานบริสุทธิ์ขยายตัวอย่างรวดเร็ว และแสงสีม่วงเข้มที่อยู่รอบๆตัวเธอ ก็เปิดออกดวงตาของไปชิวๆแข็งค้าง และสีของแสงบนพื้นผิวของร่างกายของเธอ ก็มืดลงทันที ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีเข้มในทันที และมีมังกรอยู่ในมือของเขา หอกยังคงเคลื่อนที่เป็นวงกลม และรังสีของแสงก็ลอยไปทางหวังยูซาน ดูเหมือนเธอจะไม่สังเกตว่าอีกฝ่ายกำลังจะเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ หวังยูซานคำราม3ครั้ง ช่วงเวลาต่อมา แสงเหล็กสีดำรอบๆตัวเธอก็หดกลับเข้าด้านใน จากนั้นใบมีดขวานจำนวนนับไม่ถ้วนก็บินออกมา เกือบจะในทันทีใบมีดขวานนี้ก็กลายเป็นพายุครอบคลุมเวทีการต่อสู้ที่3ทันที เราควรจะรู้ว่าแม้แต่เผ่าพันธุ์มังกรระดับสูงที่เทียบได้กับราชทินนามพรหมายุทธถ้าพวกเขาต้องการระเบิดการโจมตีที่ครอบคลุมทั่วทั้งสนาม พวกเขาจะต้องใช้พลังเป็นตัวเลขทางดาราศาสตร์อย่างแน่นอน เพราะในการโจมตีประเภทนี้ พวกเขาต้องรักษาพลังโจมตีให้แข็งแกร่งเพียงพอ ในขณะนี้หวังยูซานทำได้ทำโดยไม่ต้องสำรองอะไร ผลลัพธ์คือการต่อสู้ เธอรู้สถานการณ์ของเธอและเธอก็ต้องทำให้ดีที่สุด สิ่งที่เธอกลัวคือถูกควบคุม เมื่อถูกคู่ต่อสู้ควบคุมแล้ว มันอาจจะไม่เป็นผลดีต่อเธอ มันจะทำให้พลังมังกรของเธอหมดลงเสียก่อน เธอไม่กลัวคู่ต่อสู้ที่บินได้ เพราะพายุใบมีดขวานของเธอสามารถโจมตีคู่ต่อสู้ในอากาศได้เช่นกัน นี่คือการต่อสู้อย่างบ้าคลั่งของเธอ หลังจากที่เธอโจมตีไปหนึ่งครั้งเธอก็เกือบจะหมดแรง หลังจากพบว่าคู่ต่อสู้ของเธอค่อยๆควบคุมเธอ และอาจควบคุมตัวเองในแง่ของคุณสมบัติเธอ ก็ไม่ลังเลเลยที่จะใช้การโจมตีเช่นนี้ แต่ฉากที่แปลกประหลาดยิ่งกว่านั้นเกิดขึ้นเลย ก็ปรากฏท่ามกลางสายตาผู้คน แสงสีม่วงเข้มจู่ๆก็หมุนอย่างแรงทันที ที่พายุใบมีดขวานแตกออกมาซ้อนทับกัน และถูกพายุใบมีดขวานกลืนหายไป ไม่นานก็มีคนค้นพบว่ามีกระแสวังวนในพายุใบมีดขวานที่กลืนกินและปกคลุมไปเชียวๆในกระแสวังวนนั้นแสงสีม่วงเข้มปรากฏขึ้นดึงแสงและเงาของใบมีดขวานให้หมุนอย่างรวดเร็วในใจกลางของกระแสวังวนมีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นมันคือมังกรปีศาจน้ำแข็งอเวจีนี่คือทักษะวิญญาณที่8นั่นคือการกลืนกินของอเวจีแสงและเงาของดาบค่อยๆหายไปเผยให้เห็นร่างภายในแสงสีม่วงเข้มที่หมุนวนรอบๆไปเชียวๆเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆได้ยินเสียงลมที่โหยหวนไปทั่วเวทีการต่อสู้ที่3ในเวลานี้เธอไม่ใช่เทพธิดาอีกต่อไป แต่เป็นแม่มดที่แท้จริงรายล้อมไปด้วยแสงเวทมนต์คู่ต่อสู้ของเธอหายใจแรงดวงตาของหวังยูซานเต็มไปด้วยความไม่เชื่อเมื่อพายุใบมีดขวานถูกปล่อยออกมาเธอรู้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นการโจมตีของเธอถูกดึงและควบคุมโดยคู่ต่อสู้จริงๆพายุใบมีดดาบนั้นเปรียบเสมือนหุ่นเชิดที่สามารถทำร้ายทุกสิ่งในพื้นที่ครอบคลุมได้ยกเว้นคู่ต่อสู้ของเธอ การควบคุมมาจากไปชิวเชียวทักษะวิญญาณนี้กำลังหลีกเลี่ยงการโจมตีที่ทรงพลังทั้งหมดของคู่ต่อสู้และอาศัยความลึกลับเพื่อกลืนกินเข้าไปในอเวจี หวังยูซานรู้สึกเหมือนเธอติดอยู่ในหนองน้ำแม้ว่าเธอจะสามารถก้าวไปข้างหน้าในหนองน้ำได้แต่เธอก็จมลึกลงไปเรื่อยๆการปะทุครั้งสุดท้ายได้ทำลายหนองน้ำแต่หนองน้ำก็คลี่คลายจากการโจมตีของเธอทั้งหมดและทำให้พลังทั้งหมดของเธอหมดลง นี่คือการต่อสู้เพื่อการควบคุมแบบคลาสสิกไปเชียวๆสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ด้วยการควบคุมที่แข็งแกร่งของเธอ ตั้งแต่ต้นเธอก็เป็นเหมือนเรือลำเล็กที่ลอยอยู่ในพายุแต่ไม่เคยล่มและในที่สุดก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งได้ มีคนไม่มากที่ให้ความสนใจกับเกมนี้แต่ทุกคนที่ดูการแสดงของเธอตลอดทั้งเกมก็อดไม่ได้ที่จะดูประหลาดใจเทพธิดาแห่งโชคชะตาคนนี้ดูเหมือนจะไม่ง่ายอย่างนั้นเมื่อไปชิวชิวชนะและกลับมาที่หลานเซียนโหยใบหน้าของเธอดูซีดเล็กน้อยและการหายใจของเธอก็สั้นนิดหน่อยแต่ความตื่นเต้นในดวงตาของเธอไม่สามารถปกปิดได้ ในการต่อสู้ตอนนี้เธอได้ใช้ทักษะวิญญาณนี้เป็นครั้งแรกซึ่งมันเป็นทักษะวิญญาณที่8ของเธอเมื่อเธอเพิ่งทะลุถึงวงแหวนที่8เธอจำเป็นต้องร่ายวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอก่อนจึงจะสามารถใช้มันได้นี่เป็นทักษะวิญญาณระดับสัตว์วิญญาณที่ดุร้ายและมันยังเป็นความสามารถอันทรงพลังของราชินีปีศาจความลับที่แข็งแกร่งแต่ตอนนี้ในการต่อสู้กับศัตรูที่ทรงพลังไปเชียวๆค้นพบสิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจว่าเธอสามารถควบคุมทักษะวิญญาณนี้ให้อยู่ในระดับที่ดีได้ เมื่อพลังมังกรดับลงเธอรู้มานานแล้วว่าเธอสามารถใช้ร่างกายของเธอเองเพื่อเปิดใช้งานทักษะการกลืนกินแห่งอเวจีได้แต่การที่สามารถควบคุมมันได้ขนาดนี้ถือว่าเกินความคาดหมายของเธอจริงๆเดิมทีเธอพร้อมที่จะชนะเกมนี้ด้วยทุกวิถีทางแต่ต้นทุนนั้นน้อยกว่าที่เธอจินตนาการไว้มาก ในสภาวะความโกรธภายในเธอสงบมากเธอนำทางหอกมังกรอย่างใจเย็นและใช้การขยายของเกาะมังกรเพื่อเปิดทักษะการกลืนกินของอเวจีจนเต็ม เธอใช้ทักษะการกลืนกินแห่งอเวจีในกระบวนการทั้งหมดและควบคุมกระบวนการต่อสู้ทั้งหมด ดึงคู่ต่อสู้ให้เคลื่อนที่ตามต้องการในที่สุดเธอก็บังคับให้ปล่อยท่าสุดท้ายและพลังทั้งหมดในท่าสุดท้ายที่อาจทำร้ายเธอได้ก็คือถูกกลืนหายไปในอเวจีและกลายเป็นการป้องกันของเธอเองหลานเซนโยยกนิ้วให้เธอแล้วพวกเขาก็มองหน้ากันและยิ้ม ไปชิวเชียวนั่งลงข้างๆเขาและติดตามเขาเพื่อดูดซับพลังงานมังกร หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้บันทึกของไปชิวชิวก็กลายเป็นชัยชนะ4ครั้งและแพ้1ครั้งกลายเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งสำหรับตำแหน่งที่ผ่านเข้ารอบในกลุ่มนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหูหงโหยถูกหลานเซียนโหยทุบตีอย่างรุนแรงและมีแนวโน้มที่จะยอมแพ้สำหรับสมาชิกคนอื่นๆของกลุ่มนี้ในหมู่พวกเขาเหลือไม่มากที่สามารถแข่งขันกับเธอเพื่อชิงอันดับ3ได้ เกมที่สำคัญที่สุดในกลุ่มนี้คือเกมที่หลานเซียนโหยจะพบกับซูหยานโม่และแข่งขันกันเพื่อชิงอันดับหนึ่งของกลุ่ม เรียกได้ว่าสถานการณ์โดยรวมได้รับการตัดสินแล้ว ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเทพีแห่งโชคชะตา กลายเป็นข่าวด่วนในดาวเทียนหลงวันนี้ ข้อมูลเกี่ยวกับเกมนี้ถูกนำออกไป เพื่อการวิจัยแยกต่างหาก สื่อต่างๆก็ชื่นชมทักษะการควบคุมของชิวชิวอย่างมาก วันนี้หลานเซียนโหยไม่ได้ใช้วงเคลื่อนย้ายมวลสารไปหาเพื่อนๆของเขา หลังจากกลับมาถึงบ้าน เขาก็ใช้พลังงานมังกรที่ดูดซับไว้ทันที เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บและฝึกฝนไปพร้อมๆกัน เพื่อความโล่งใจของไปชิวเชียว เมื่อพวกเขากลับมาถึงบ้าน อาการบาดเจ็บของหลานเซียนโหยก็เกือบจะหายดีแล้ว ซึ่งพวกเขาไม่เคยคาดหวังมาก่อน ความสามารถในการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งของเขาทำให้การบาดเจ็บต่ออาการบาดเจ็บมีค่ามาก หวังเหยินหลงแจ้งข่าวในตอนเย็นว่า หูหงหยูยอมแพ้การแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่ม นี่คือสิ่งที่หลานเซียนหยูคาดหวัง กล่าวอีกในหนึ่งในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มทั้ง 9 นัดไปชิวเทียวรับประกันชัยชนะได้ 5 นัดและแพ้ 1 นัด ในกลุ่มเดียวกัน หูหงหยูซึ่งเดิมเป็นภัยคุกคามต่อเธอได้ถูกกำจัดแล้ว และอีกคนหนึ่งก็พ่ายแพ้ให้กับเธอในวันนี้ สถานการณ์รอบคัดเลือกของไปชิวชิวชัดเจน เธอจะเผชิญหน้ากับหลานเซียนหยูในเกมสุดท้ายตราบใดที่หลานเซียนหยูปล่อยให้ไปชิวชิวชนะ ก็สามารถคว้าชัยชนะ 6 ครั้งอย่างน่าประหลาดใจ และแพ้ 1 ครั้ง ซึ่งโดยตัวมันเองนั้นใกล้เคียงกับ 3 อันดับแรกแล้ว ในบรรดาคู่ต่อสู้ที่อยู่เบื้องหลังเหลือเพียงคนเดียวที่สามารถคุกคามเธอได้ และคนนั้นได้พ่ายแพ้ให้กับซูหยานโม่และหูหงอยู่แล้วตราบใดที่เขาแพ้ให้กับหลานเซียนโยอีกครั้ง โดยพื้นฐานแล้วมันจะเป็นการยากที่จะแข่งขันกับไปชิวเชียว จนถึงตอนนี้ เมืองหงเหริงประสบความสำเร็จในการแข่งขันที่ได้รับการยกเว้นในปีนี้ มีผู้เข้าร่วม 3 คนและอีก 2 คน จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ นี่เป็นครั้งแรกที่เมืองหงเหริงประสบความสำเร็จในผลลัพธ์ที่ดีเช่นนี้ ในรอบหลายปีที่ผ่านมา หลังจากดูเกมของวันนี้หวงดาวฉีก็ยิ้มตลอดเวลา แต่หลานเซียนหยูก็ไม่ผ่อนคลายเพราะเกมถัดไป เป็นเกมที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุด ในเกมนี้เขาจะเผชิญหน้ากับผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มนี้ นั่นคือซูหยานโม่ ระหว่างหลานเซียนหยูและซูหยานโม่ โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาสามารถบล็อกผู้สมัครอันดับหนึ่งในกลุ่มได้ นี่คือสาเหตุที่หลานเซียนหยูไม่ช่วยเพื่อนของเขาฝึกฝนอีกต่อไป แต่มุ่งความสนใจไปที่การฝึกฝน พัฒนาการฝึกฝนและรักษาสภาพของเขา เขาต้องให้สภาพของเขาอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด เมื่อเผชิญหน้ากับซูหยานโม่ ซูหยานโม่ ฉีเทียนหลง และถังเหริงชวน พี่ชายของถังหยานซวน ต่างก็เป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ หลังจากต่อสู้กับซูหยานโม่และประสบความแข็งแกร่งในระดับนั้นอย่างเต็มที่หลานเซียนโหยก็สามารถเตรียมตัวให้ดีที่สุดสำหรับเกมถัดไปได้ การต่อสู้กับหูหงหยูไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับหลานเซียนหยูที่จะชนะ แม้ว่าสนามที่เต็มไปด้วยสีสันของหูหงโหยจะเป็นความสามารถด้านภาพลวงตา แต่ก็เป็นสนามแห่งจิตวิญญาณของเขา ซึ่งหมายความว่าพลังจิตของหูหงโหยกำลังเข้าใกล้ระดับเทพ เมื่อรวมกับคุณลักษณะแสงห้าธาตุของหูหงโหยก็อาจกล่าวได้ว่าเขามีพลังอย่างมาก เขาเกือบจะแน่ใจว่าความแข็งแกร่งของซูหยานโม่อย่างน้อย ก็เทียบเท่ากับอัครพรหมายศในบรรดาวิญญาจารย์มนุษย์นั่นคือเหนือระดับ 95 และความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาจะต้องอยู่เหนือราชทินนามพรหมายศสำหรับตัวเขาเองไม่รู้ว่าเขามีความแข็งแกร่งถึงขนาดไหน อย่าลืมว่าเขาไม่สามารถทักษะการแปลงร่างเทพเจ้ามังกรได้อย่างเต็มที่และเขาสามารถใช้ได้เพียงการแปลงร่างเทพเจ้ามังกรได้เพียงบางส่วน เพื่อแสดงความสามารถบางอย่างของราชามังกรเงิน อย่างระมัดระวังดังนั้น เขาจะไม่เผชิญหน้ากับซูหยานโม่ด้วยความสามารถที่สมบูรณ์แบบของตัวเขาเอง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ